สวัสดีครับ ในตอนนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการสร้างบานหน้าต่างตามใจเราเองนะครับ คือก็ต้องบอกก่อนว่าในการสร้างโมเดลหน้าต่างเนี่ย มันง่ายดายมากเพียงคุณมาที่หัวข้อดีไซน์แล้วเลือกคำสั่ง Windows ตรงตามตัวเลยนะครับ คลิกไปแล้วทำการวาง จากนั้นเนี่ย อ่าเราก็มาเลือกการตั้งค่าหน้าต่างตามที่เราต้องการนะ Ctrl T อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ก็จะมีหน้าต่างรูปแบบต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ ของโปรแกรมก็มีให้เราแล้ว เราก็มาที่เนี่ยเลือก Link Library Archicad ยี่สิบสาม Windows ยี่สิบสาม เนี่ยจะมีหน้าต่างรูปแบบต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้งานรูปแบบไหนนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้หน้าต่างที่มันไม่ใช่ที่โปรแกรมให้มาเราอยากสร้างเองอย่างเงี้ยเราก็ทำได้นะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า ก็เริ่มแรกให้มาที่คำสั่งในหมวดหัวข้อ Document นะครับ ก็คือให้เราทำการวาดรูปแบบของบานหน้าต่างที่เราต้องการก่อนกันละกัน โดยใช้คำสั่ง line หรือ polyline ก็ได้นะครับ ใช้ polyline ละกันอ่า geometry method ก็เลือกเป็นแบบแรกนี่แหละ layer ก็ layer นี้เลยนะ ก็ทำการวาดหน้าต่างตามที่เราต้องการละกัน สมมุติว่าเป็นหน้าต่างสูง หนึ่งจุดห้า กว้าง เก้าสิบ เซนจุดเก้าแบบนี้ อ่า ลากเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้มานะ อืม ลากให้เสร็จก่อนนะครับ ทีนี้มันก็เป็นรูปหน้าต่างบานสี่เหลี่ยมธรรมดา ซึ่งโปรแกรมมันก็น่าจะมีแหละ แต่ถ้าเผื่อเราต้องการรูปแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยทำไงล่ะ เช่นรูปแบบ อ่า ตรงฝั่งด้านนี้เป็นโค้งอย่างเงี้ย ลองทดสอบดูนะครับ ก็จิ้มที่เส้นขอบตรงนี้นะ แล้วเลือกตัวนี้เลยนะครับ นี่ curve edge นะ สมมติ curve edge มาเป็นแบบ อ่า ตั้งค่าไปจุดแปดแล้วกัน แล้วเราก็ลากมาอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นวงความหนาวงกบนะครับ ก็คลิกที่เส้นขอบแล้วเลือกตัวนี้นะ offset all edge นี่ เป็นว่าวงกบหนาอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนละกัน ก็พิมพ์ไปจุดศูนย์ห้าก็ขอโทษทีนะครับ Ctrl Z กลับก่อน อ่า offset edge เหมือนเดิมนะ แต่กด Ctrl ครับนี่ สังเกตไหมมันขึ้นเครื่องหมายบวกที่ตรงเมาส์ นั่นก็คือมันจะทำการอ่า offset และ copy ได้ก็พิมพ์ไปเลยจุดศูนย์ห้า enter นี่ ก็จะมาเป็นรูปร่างคร่าวๆให้เราแล้วนะครับ ก็คือเป็นบานหน้าต่าง รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ คราวนี้เราทำแบบนี้นะ มาที่คำสั่งในโหมดดีไซน์คำสั่ง slab เลยนะ เลือกวัสดุให้กับวงกบเราก่อน ก็เป็นตัวนี้ framing wood นะครับ กด space bar ค้างคลิกที่เส้นขอบตรงนี้ อ่า มาแล้ว จากนั้นกด เอฟ ห้า ดูนะ นี่มันก็จะมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้ไอ้ตัววงกบของเราเนี่ย มันยัง ว่าไงดีล่ะ ไม่ได้ถูกเจาะช่อง มันเลยไม่เห็นความหนาอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาเจาะช่องกันก่อนนะครับ ก็โดยการที่กลับไปที่โหมดแปลนกด เอฟ สอง นะ ก็เลือกตรงนี้เหมือนเดิม คลิกที่เส้นขอบนะครับสำคัญมาก คลิกที่เส้นขอบ อ่า แล้วมาเลือกตรงนี้ครับ subtract from polygon กด space bar ค้างมาจิ้มเส้นด้านในตรงนี้ นี่เรียบร้อย ตอนนี้มันก็ตัดอีกแล้ว เรามาดูผลลัพธ์กัน เลือกตัววงกบตัวนี้แหละ แล้วก็กด เอฟ ห้า นะ นี่เห็นไหมครับ มันเจาะช่องให้เราเรียบร้อย เรามาตั้งค่าวงกบที่ถูกต้องกันก็แล้วกัน ก็สมมุติว่าผมต้องการให้วงกบหนาอยู่ที่ สิบ เซนนะ ก็พิมพ์ไป ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้ อืม คราวนี้ก็ใส่อะไรดีล่ะ ก็เป็นตัวลูกฟักง่ายๆละกันนะครับ กระจกใสครับ กลับมาที่แปลนนะ เอฟ สอง มาที่คำสั่ง slab เหมือนเดิม กด space bar ค้างเนี่ย ตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะ จิ้มไปเลยนะครับ นี่ แล้วจากนั้นกำหนดวัสดุให้ให้มันเป็นกระจกก็แล้วกันนะ ก็เลือกไปนะครับ กระจกใสตัวนี้เลย ลากครอบทั้งหมดกด เอฟ ห้า ดูผลลัพธ์ นี่ ตอนนี้มาเป็นแบบนี้แล้วนะ นี่ ตัวนี้ก็คือกระจกครับ แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่กำหนดความหนาให้กับมันนะครับ เรามากำหนดความหนาให้กับมันกัน ก็คือ กระจกสมมุติกระจกหนา หก มิลก็แล้วกัน ก็พิมพ์ไปจุดศูนย์ศูนย์หก เพราะเราทำงานในหน่วยเมตรนะ อ่า เสร็จเรียบร้อย คราวนี้ผมอยากให้ลูกฟักกระจกใสของผมเนี่ยอยู่ตรงกลางครึ่งหนึ่งของความหนาวงกบ สิบ เซนคือ ห้า เซนใช่ไหมครับ เราก็ต้องพิมพ์ตรงนี้ไปก็คือมันถูกกดให้ต่ำลงใช่ไหมครับ ก็ต้องทำกำหนดค่าเป็นติดลบนะ จุดศูนย์ห้า ลบจุดศูนย์ห้า enter เนี่ยแบบเนี้ย คือถ้าพิมพ์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แบบเนี้ย มันก็คือจะ move ขึ้นมาทางด้านบน ห้า เซน แต่เราต้องการให้มัน move ลงด้านล่าง ห้า เซน เราต้องใส่เครื่องหมายเป็นติดลบนะ enter เรียบร้อย คราวนี้ยังไงต่อดี ก็เราต้องทำ ไอ้ตัว เราต้องเซฟทั้งหมดนี้ให้เป็นหน้าต่างนะครับ ก็กลับมาที่โหมดแปลนอีกครั้ง ลากครอบทั้งหมด จากนั้นมาที่ไฟล์ Library and Object Save Selection as เลือกเป็น Windows นะ แล้วเราก็เลือกที่เซฟว่าอยากจะให้เซฟที่ตรงไหน ผมก็เลือกให้เซฟที่ เอ อาร์ Works Door Window แล้วก็เลือกเป็น Window แล้วกัน ตั้งชื่อมันไปว่า W ศูนย์หนึ่ง ขีด A กันละกันนะครับ กด save ไป ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะ คือเดี๋ยวถ้าเผื่อเราอยากเปลี่ยนแปลงแก้ไขเราเปลี่ยนแปลงแก้ไขตอนหลังได้ กดโอเคไปได้เลย คราวนี้ผมจะมาเปลี่ยนไอ้บานหน้าต่างบานนี้นะครับ อ่า นี่ที่ตอนนี้มันยังว่างเปล่าอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย ให้เป็นหน้าต่างบานที่เราทำการสร้างแล้วกัน อ่า สมมติก่อนกันละกัน กดคลิกตรงนี้นะ แล้วเอาเป็นสักอันหนึ่งแล้วกัน อ่า เป็นสักอย่างหนึ่งอ่ะ เป็นตัวนี้ก่อน อืม นี่ก็คือหน้าต่างเนี้ย ผมจะเปลี่ยนหน้าต่างบานเนี้ยให้เป็นรูป อ่า บานหน้าต่างที่เราเพิ่งสร้างตะกี้นะ ก็มาคลิกที่ Windows Setting ตรงนี้นะ แล้วมาที่เราจำได้ใช่ไหม เราเซฟไว้ที่ Embedded Library แล้วมาที่ เอ อาร์ Works Door Window แล้วก็ Folder Window อีกครั้งนี่ ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง เอ ตามที่เราตั้งชื่อเลย กดโอเค นี่เราก็จะได้บานหน้าต่างตามที่เราต้องการแล้ว แต่สังเกตอะไรบางอย่างไหม คือไอตัวผนังก่ออิฐของเราเนี่ย มันดันไม่ อ่า ยังไงดีล่ะ มันไม่เป็นไปตามหน้าต่างนะครับ คือมันจะคำนวณจากว่าไอ้หน้าต่างของเราเป็นสี่เหลี่ยมเนี้ย คือจุดประสงค์ของเราคืออยากให้พวกผนังก่ออิฐเนี้ย มันเจาะแค่ตามหน้าต่างรูปตัวดีอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง ก็วิธีแก้ไม่ยากเลยนะครับ กลับมาที่แปลนอีกครั้งกด เอฟ สอง ผมจะขอ Copy มาอีกตัวหนึ่งนะ ก็ทำการ move กด Control เห็นไหมเครื่องหมายบวกขึ้นที่เมาส์ของเราแล้วกด Shift ค้าง มันจะเป็นการ Copy แบบ move นะ วิธีการมันเป็นเทคนิคลับนิดๆหน่อยๆนะ มาคลิกที่เส้นขอบตรงกระจกเรานะครับ คลิกที่เส้นขอบแล้วเลือก offset all edge นะ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกครับ อืม ให้มันความหนาเท่ากับวงกบเลยแบบนี้ อ่ะ มาลองจิ้มดูนี่ ตอนนี้มันความหนาเท่ากับวงกบแล้วกดเลือกทั้งหมด ลากครอบทั้งหมดกด เอฟ ห้า นะครับ แบบนี้ อืม นี่จะสังเกตว่ามันจะมีกระจกอีกบานหนึ่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมขอเลื่อนให้มันต่ำลงมาสักนิดหนึ่งแล้วกัน ก็อันเดิมนี่ เรากดต่ำลงมา ห้า เซน อีกอันหนึ่งผมจะขอกดต่ำลงมา หก เซนก็แล้วกัน Enter นี่มาแล้ว ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็น อ่า เป็นเรียกว่าอะไรดีล่ะ กระจกสองบานซ้อนกันอยู่นี้ แต่ เราไม่อยากให้เห็นเป็นกระจกสองบานซ้อนกันทำยังไงดีล่ะ มันจะมีวัสดุตัวหนึ่งถ้าเป็นนักเรียนของผมและใช้ template ของผมนะ มันจะมีวัสดุที่ชื่อว่า transparency mask กับศูนย์อย่างเงี้ย เนี่ยหลังจากคลิกไปแล้วเห็นไหม มันจะโปร่งใสเลย คือต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะ เลือก layer นี้นะ เลือกโทษทีนะ วัสดุชื่อ transparency mask เท่ากับศูนย์คราวนี้ยังไงต่อ กด Ctrl T ไอตัวตัวเนี้ยที่เราเพิ่งสร้างมาใหม่เนี่ย ให้เราตั้งชื่อมันไปว่า wall hole นะครับ นี่สังเกตดู จุดนี้แหละสำคัญมากพิมพ์ไป wall hole กดโอเค คราวนี้กลับมาที่แปลนอีกครั้งนะ เราลากครอบทั้งหมดเลือก save เป็นหน้าต่างอีกครั้งนะ Library Object Save Selection as Window ไปเซฟที่เดิมครับ เอ อาร์ Works ที่ตรง Embedded เอ อาร์ Works แล้วก็ Door Window เลือก Window คราวนี้เราก็เซฟ ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง แหละ แต่เป็น ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง บี ดูบ้างนะ กดเซฟเลย ตรงนี้ก็กดโอเคไป วิธีการเปลี่ยนก็คือตามนี้ครับ เลือกหน้าต่างที่เราเพิ่งจะสร้างเนี้ย เนี่ยที่เราต้องการแก้ไขเนี่ยนะครับ มาคลิกที่ Setting Dialog แล้วเราเลือก ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง ดี คือดูตามนี้เผินๆ เหมือนจะไม่เห็นอะไรนะ ลองกดโอเคดู อ่า เสร็จแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรอีก เรากด เอฟ สาม ดูนะ อ่า เอฟ ห้า นี่ มาดูผลลัพธ์กัน นี่เห็นไหมครับ คราวนี้มันเจาะช่องให้เราตะเป็นหน้าต่างรูปตัวดีตามที่เราต้องการนะครับ ไม่เจาะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ จุดสำคัญอยู่ที่ตอนที่ผมตั้งชื่อตัวนี้นะครับ ตัวตัวเนี้ยที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาอีกอัน แล้วกำหนดว่าให้มันมีขนาดเท่ากับวงกบเนี่ยก็คือ offset มันออกเนี่ย แล้วเราตั้งชื่อ ไอ ดี ให้มันว่า wall hole จุดนี้แหละคือมันเป็นเหมือนเป็นเทคนิคลึกลับของ Archicad นะครับ คือถ้าเราพิมพ์คำไอ ไอ ดี ตรงนี้ว่า wall hole เนี่ย เวลาเซฟเป็นหน้าต่างหรือประตูก็แล้วแต่เหอะ มันจะทำการเจาะช่องให้ตามที่เราต้องการนะ ก็ตามนี้แหละนะครับ เทคนิคเทคนิคลึกลับในการสร้างหน้าต่างตามที่เราต้องการนะครับ